มาพี่น้องกินลาบไก่มื้อนี้ โอ้ย สดจานโจโก นี่ก็โอเคแล้วนี่ นะเอาละ มุนละสันในการ ซอยแล้วแล้วได้พี่น้องบัดนี้ โอ้ยหมดลวดลาดคือหลายทั่วมัน ฝนอย่าตกมาไต่นะเข้าโคลงไป
เฮ็ดบ่
เกลือครับ โอ้เป็นน้ำดีดีวะจากสามเปงก็พอมั้งลูก
จมแล้วได้
ฮะ เสือผักหอมลงไปกันเด้อพี่น้องบ้าน
เข้ากับยานถ้าฝนตก
เดือมะนาวลงไปมีโถเนาะ
ตัดเป็นให้เรา